สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ เราพามาชมกับรถยนต์ราคาเบาๆนะคะ คันนี้นะคะทุกท่าน 75,000 บาทเท่านั้นนะคะ เน้นย้ำอีกทีนะคะว่าแค่ 75,000 บาทค่ะ Isuzu ดีแม็ก นะคะ รถกระบะมือ 2 ปี 02 นะคะ คันนี้นะคะล้อแม็กหล่อๆเลยค่ะ ขอบ 18 ดอกยางยังดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ภาษีพรบปี 65 ชุดโอนครบค่ะ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ กระบะมือ 2 คันนี้นะคะ ลงเครื่อง 1J มาค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ ใช้เชื้อเพลิง 2 ระบบนะคะ ประหยัดสุดๆไปเลย ช่วงล่างดีค่ะ ไม่ผุนะคะ ทรงสวยใช้งานได้ดีด้วยนะคะ ซื้อไปขับขี่สบายค่ะทุกท่าน ราคาถูกๆ 75,000 บาทเท่านั้น สนใจดูรถได้ที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ด้วยนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ดูพร้อมรายละเอียดไปด้วยนะคะทุกท่านเพื่อประกอบการตัดสินใจอีกทีค่ะ เผื่อตรงไหนฟังไม่ทันยังไงนะคะ ได้อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมนะคะ ถ้าถูกใจยังไงท่านสามารถติดต่อเจรจาคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ เราใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด ขอแนะนำให้ไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ